สวัสดีค่ะ มาพบกับออมสินกินเต็มอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะกับเกมไฮโลไทยเนาะ โอเคนะคะ วันนี้เราพกทุนมาอยู่ที่หลักพันนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิดนี้เราจะใส่ไปที่สูงเลย เนาะ เหมือนเดิมเลยค่ะ 4 5 6 นะคะ 4 สูง 5 สูง 3 สูงนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ 11 ไฮโลไว้ด้วยเนาะ เดี๋ยวมาดู ตัวคูณมาแล้ว มาแล้ว อุ้ย 1 5 6 เรียบร้อยครับผม
1
12 นะ
5
ทุกคนนี่
6
เราจะได้ทั้งหมด 200 บาท ถ้ามันติดตัวคูณนะทุกคนก็โดนเน้นๆเลยนะ ก็จะมีคูณ 1 คูณ 2 คูณ 5 คูณ 10 นะ แล้วก็คูณ 4 ด้วยนะทุกคนค่ะ มันจะเสกตัวคูณให้ทุกเปิดนะทุกคนเนาะ โอเค มาลุ้นเปิดที่2ของเรากันนะคะ <coughs> ตัวคูณโดนเน้นๆเลยเนี่ย มา5มา โอ้โหเรียบร้อย
3 4 5
เต็มเครื่องทุกคนค่ะ 12 สูงเหมือนเดิมนะคะ แต่ออกมา 3 4 5 นะ โอ้โห ได้คูณ 10 คูณ 8 ดูทุกคนค่ะ กำไร 2,500 ไปแล้ว ทุกคน กำไรแล้วนะทุกคนค่ะ ใครที่สนใจอยากเล่นตามออมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์แอดด้านล่างได้เลยเนาะ โอเค ไปต่อนะคะทุกคนค่ะ ไปต่อนะ ใส่แบบนี้พอ 6 5 มานะ น่าจะมาแหละ ขอให้มา ถ้าไม่มาก็ตัดไปที่ต่ำนะทุกคน โอ้ย 4 โอ้โหต่ำเว้ย
2
9 ต่ำเห็นไหมมันตัดไปที่ต่ำอะทุกคน
3 4
ดีนะเรายังใส่น้อยหน่อย เอายังไงดีวะ 2,500 นี่ก็ได้กำไร 1,500 แล้วนะทุกคน คิดหนักไหมล่ะ สักหน่อย ใส่ไปสักหน่อยทุกคน ถ้าได้มาก็ ถอนเนาะ มา มา ต่ำต้องเข้าแล้ว คูณ10มาแล้วอย่างเงี้ย มาดิ มาดิ
3
10ต่ำเรียบร้อย
3
โอ้โหอันนี้ไม่ได้คูณ10
4
7K ได้ติดคูณ4คูณ5คูณ3ก็เฟี้ยวจัดเลย 2,680 โห จะถึง 3,000 ไหมวะ อีกนิดจะ 3,000 แล้วทุกคน อีกนิดจะ 3,000 ต่อครับทุกคนคะ ยังไงเราก็ต้องต่อนะคะ เนาะ เราก็จะใส่แบบนี้นะ เล่นเศษเศษนะทุกคนค่ะ จะให้เหลือ 2,600 บาทนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อีหมวยนะ อีหมวย โอ้โห ตัวคูณไม่โดน โอ้ย เอี่ยวมาแล้ว เอี่ยวสอง โอ้ย
1
เบิ้ลว่ะ
1
บักห่า
5
<laughs> ได้กำไรมา 20 บาททุกคน ตอนนี้ 2,700 โอ้โห 2,700 ทุกคน ใครที่อยากเล่นนะคะ ตามมาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนค่ะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ